ต้นกล้วยฟลอริด้า ลาย ด่างฮาฟ ต้นกล้วยฟลอริด้า ลายด่างฮาฟ ฟลอริด้าเป็นกล้วย ที่มีลายสวยงามไม่มีเมล็ดนะครับ ขยายพันธุ์โดยการ แยกหน่อ หรือ แบ่งตา และเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อได้ แต่ไม่มีเมล็ด ใครที่ไปซื้อฟลอริด้ามีเมล็ดอันนี้โดนหลอกแล้วนะครับ นี่ครับ ลายสวยมาก ตรงร่องไม่ไหม้คือ ใบสีตรงส่วนเป็นด่างสีขาวครับเขาไม่มีคลอโรฟิลล์และไม่มีสาร เมื่อไม่มีคลอโรฟิลล์ในการสังเคราะห์แสงครับเขาก็จะไม่มีสารในการป้องกัน แสงแดดก็จะเผาในส่วนนี้ ก็จะมีการไหม้ใบไหม้ได้ ติดตามชม สินค้าอื่นๆนะครับที่ร้าน Bowling Shop หนึ่งเก้าหนึ่งสองนะครับ สวัสดีครับ